แต่แต่เออลมพัดกล้องสิล่นรู้จักมือ สวัสดีลุงกำนัน สวัสดีครับ ตัดไม้ตัดฟืนจ้ามือนี้ ทำงานในฟาร์มอีกแล้ว ลมแห้งแห้งคุณนะ ลมแรงมากเลย เอ้ย ตัดฟืนลงเตาถ่านจ้า ต้นยูคาลิปตัสเพิ่นหักแล้วจ้ะ ต้นยูคาอยู่กลางทงหักจ้า ลมก็แรง ลมก็แรง อ่า เฮ็ดงานกันจ้ามื้อนี้ พอได้ออกกำลังกายพอได้เวียกนะจ้า ลุงกำนันอยู่ข้างหลัง ลุงกำนัน ได้อีกแล้วแม่นอยู่ ได้อันที่สอง มาอีกแน่ รถติดแล้ว